มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ระบบสาธารณสุขในประเทศไทย เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงนะคะ ที่ได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัล อย่างเช่น Smart Hospital เข้ามาพัฒนาระบบการทำงาน เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ และละแวกใกล้เคียงได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างรวดเร็วค่ะ
เป็นระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ดูแลประชาชนในพื้นที่ และละแวกใกล้เคียง ให้มีสุขภาพดี บริการด้านสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ในทุกมิติ
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามนะคะ เรื่องถึงภาพรวมการทำงานของปีที่แล้วค่ะผอ
ภาพรวมปีที่แล้วของเรา เราจะเน้นเรื่อง Smart Hospital ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่จากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง
ค่ะ
ในทศวรรษที่ สี่ เข้าที่ ห้า มีโรงพยาบาลอัจฉริยะ
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลบ้านดุงเราก็เริ่มทำโรงพยาบาลอัจฉริยะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ทำให้มีเชื่อมต่อที่โรงพยาบาลชุมชน เช่นมี Smart ซี โอ ซี
ค่ะ
มี Smart อสม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่องค์กรเราได้ทั้งหมด
ค่ะ
รวมทั้งสามารถมีประสิทธิภาพในการสื่อสารส่งข้อมูลย้อนกลับไปให้กับต้นทางเช่นรพสตได้
ค่ะ
เราเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นที่ดูงานให้กับโรงพยาบาลที่เริ่มทำ
ค่ะ
Smart Hospital มา
สำหรับปีนี้ล่ะคะ จุดเด่นมีอะไรบ้างคะของโรงพยาบาล
จุดเด่นของโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือเริ่มมีอสมไรเดอร์ซึ่งเราคิดว่ายังไม่เคยมีที่ไหนมีเนาะหรือมีอาจจะยังไม่แพร่กระจายเนาะแต่บ้านดุงเราเริ่มมีจริงๆเราเริ่มอสมไรเดอร์นี่เราเริ่มตั้งแต่หลังจากโควิดคนไข้ได้ยาจากอสมส่งถึงที่บ้านชุมชนเข้าถึงและได้รับการดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างทั่วถึง
อย่างทั่วถึง
ค่ะ
ชุมชนคนไหนคนไข้คนไหนประเภทไหนที่เราจะให้อสมไปส่ง
ค่ะ
หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนไข้ที่มาตรวจโรงพยาบาลด้วยก็ได้
ค่ะ
ไม่อยากรอคอยไม่อยากเสียเวลารอคอยมันการลดแออัดให้กับโรงพยาบาลลดการรอคอยของคนไข้ให้คนไข้มีความพอใจตรวจ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จพบหมอเสร็จคุณกลับเลยแล้วก็
อืม อสมวิ่งตามไปที
อสม ใช่เอา
ค่ะ
ส่งยาไปถึงหน้าบ้านเขาเรียกได้เลย อันนี้คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในปีนี้ที่เราทำมาแล้วคิดว่าประสบผลสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
แนวทางพัฒนาต่อยอด เราก็คงดำเนินการเรื่อง Smart Home เหมือนกัน ก็เราเน้นว่า
ค่ะ
หนึ่ง ตอนนี้ข้อมูลของเรามีเชื่อมต่อทุกระบบเนาะในโรงพยาบาลและกำลังและส่งต่อไปถึงโรงพยาบาลชุมชนรพสตนะคะซึ่งข้อมูลเรา
ค่ะ ค่ะ
sync ไปถึงกันได้ เรามีการ feedback คืนข้อมูลให้คนไข้ให้กับอสตและอสม นั้นอีกอันนึงสิ่งที่เราอยากจะทำต่อกำลังจะเดินดำเนินต่อคือ
ค่ะ
การที่ชุมชนประชากรประชาชนชาวอำเภอบ้านดุง ทุกภาคส่วนเอกชน องค์การปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
ต้องมีส่วนร่วมในการทำงานเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ป่วย
อืม ค่ะ
New Case คนไข้ใหม่ๆ
อืม
เช่นเรากำลังจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาที่ว่าเออให้ชุมชนเราสามารถคัดกรองตัวเองว่าตัวเองมีกลุ่มเสี่ยงโรคอะไร
อื
พอเราถ้าหากเขาคัดกรองได้แล้วเขาจบมันจะ
ม
mapping มาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ตรงไปที่อสมประจำเขตของตัวเองที่ดูแล อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำแล้วเรามา
ค่ะ ค่ะ
mapping เราดูแล้ว analyze โดยข้อมูลของเรา แล้วเรารู้ว่าเราจะพัฒนาป้องกันส่งเสริมชุมชนแต่ละชุมชนด้วยเรื่องอะไรอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะทำ
อื ม ค่ะ เหมาะ
ซึ่งกำลังดำเนินทำกำลังสร้างแอปอยู่ค่ะตรงนี้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จะนำพาบุคลากรหรือว่าประชาชนในพื้นที่ที่เจ็บป่วยนั้นเข้ามารับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
ด้วยการพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้ยังได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างระบบ Smart Hospital เข้ามาบูรณาการเชื่อมโยงการทำงานอย่างไร้รอยต่ออีกด้วย
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาบริหารในเรื่องของระบบงานนะคะ ทำให้โรงพยาบาลนั้นทำงานง่ายขึ้น และประชาชนเนี่ยเข้าถึงการรักษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และตอนนี้ค่ะ ฟุกอยู่กับผู้ดูแลโครงการ Smart Hospital ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนสอบถามนะคะ รูปแบบของโครงการนี้ค่ะ
ครับ ก็ด้วยตัวของโครงการ Smart Hospital ของโรงพยาบาลสมเด็จสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงของเราเองครับ เรามีการดำเนินงานมายาวนานแล้วครับ
ค่ะ
มากกว่า สิบ ปีแล้วครับ โดยการให้บริการผู้ป่วยโดยใช้ระบบสารสนเทศของโรงพยาบาล
ค่ะ ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ตรงนี้ในเรื่องของการรักษาการดูแลได้อย่างทันท่วงทีนะคะ และนอกเหนือจากนี้เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลก็ทำงานได้ง่ายขึ้น มีเวลาที่จะดูแลผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้ว feedback จากการที่โรงพยาบาลต่างๆได้เข้ามาเรียนรู้งานจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง เขานำไปต่อยอดในด้านใดบ้างคะ
การ ที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
โรงพยาบาลต่างๆ ที่ได้นำกลับเข้าไปครับเขาก็ได้นำไปพัฒนาระบบของโรงพยาบาลเองของเขาเองนะครับ โดยที่เอาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงเป็นโมเดล ซึ่งในการพัฒนาที่โดดเด่นและเห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องการทำตัว
ค่ะ
ไอ พี ดี Paperless ครับ ก็คือสามารถลดการอ่านลายมือของแพทย์ครับได้แทบได้เกือบทุกโรงพยาบาลที่ทำนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแก้ปัญหาตรงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เข้ามา ดูแลในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลนั้นทำให้ทั้งตัวเจ้าหน้าที่เองนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยหรือว่าประชาชนนั้นได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ
อีกหนึ่งจุดเด่นในปีนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ให้ความสำคัญคือ ในเรื่องของการจัดตั้งโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแบบไรเดอร์ หรือเรียกสั้นๆว่าอสมไรเดอร์ ซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับแผนกเภสัชกรรมของโรงพยาบาลแห่งนี้
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ฟุกก็อยู่กับทีมสหวิชาชีพนะคะ ที่ทำงานร่วมกันกับอสมไรเดอร์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ ขออนุญาตเรียนสอบถามนะคะ ในเรื่องของบริบทในการทำงานในด้านนี้ค่ะ คุณหมอ
ค่ะ ก็โครงการส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านนะคะ เราจะคัดเลือกผู้ป่วยที่สามารถควบคุมอาการได้
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
อ่าผู้ป่วยที่แพทย์ประเมินแล้วว่าสามารถดูแลต่อเนื่องที่บ้านเองได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอ่าเราอ่ะคำนึงถึงความสะดวกและก็ความปลอดภัยของผู้ป่วย โดยที่เราจะมีการติดตามผ่านระบบ telepharmacy ค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไลน์ แอปพลิเคชัน แล้วแต่ความสะดวกของผู้ป่วย
ค่ะ
ซึ่งทางนี้เนี่ยผู้ป่วยสามารถสื่อสารผ่านสมาร์ทโฟนของตัวผู้ป่วยของญาติ
อืม
หรือว่าของอสมที่นำส่งยาให้ที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระบบการทำงานตรงนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่แพทย์เนี่ยเป็นผู้ประเมินอาการเนาะแล้วก็จะส่งสั่งยาเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์เภสัชจะทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องความเหมาะสมของยาก่อนที่จะส่งไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะมีอสมมารับยากับเภสัชกรโดยตรงค่ะ
ค่ะ
จากนั้นหลังจากที่รับยาไปแล้วประมาณสองวันเภสัชก็จะทำการอสอบถามประวัติผ่านระบบสมาร์ทโฟนค่ะดูในเรื่องของได้รับยาถูกต้องหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ครบถ้วนไหม
อืม
แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาของผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ ในกรณีที่จะต้องส่งยาไปกับอสมไรเดอร์แบบนี้ส่วนมากผู้ป่วยจะป่วยเป็นโรคอะไรคะ
ค่ะ ที่เราคัดเลือกไว้จะเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคเบาหวานค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มีการคัดเลือกผ่านระบบนะคะ และคุณหมอก็จะทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของการจ่ายยาอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อลดขั้นตอนในเรื่องของการเดินทางมาโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้แล้วประชาชนได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แน่นอนก็คือว่าหนึ่งประหยัดเวลานะคะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยก็คือมาตรฐานยังเหมือนเดิมกับการมารับยาที่โรงพยาบาลแน่นอนค่ะ
ค่ะ ในจุดนี้มีประชาชนที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้หรือว่าอสมรับยาจากที่นี่ไปสู่ที่บ้านให้มีจำนวนมากน้อยขนาดไหนคะ
อ่าตอนนี้นะคะเรา ทำอ่าอยู่ในเขตตำบลศรีสุโธนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้รับบริการประมาณร้อยกว่าคนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีแนวทางการขยายนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำได้แล้วเนี่ยก็คือรพสตอื่นเนี่ยแน่นอนว่าอนาคตเราจะทำทั้งอำเภอค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้ทีมสหวิชาชีพมีการเอ่อสอนงานหรือมอบงานให้กับทางอสมมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่าอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องทวนสอบความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ป่วยอ่าแล้วก็จำนวนยาที่ได้รับแล้วก็คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการรับประทานยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็แนะนำว่าถ้าผู้ป่วยมีปัญหาจากการใช้ยาสามารถสื่อสารผ่านเภสัชทางทาง ไลน์แอปพลิเคชันได้โดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าทางอสมเองก็จะทำหน้าที่นะคะ
ค่ะ
นำยาไปส่งให้กับผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านได้อย่างปลอดภัยและถูกต้องแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตมีการวางแผนไหมคะว่าจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนคะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะในเรื่องเราก็อยากจะพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนะคะให้เหมือนกับโครงการ Delivery อาหารทั่วๆไปก็คือน่าจะสะดวกกับผู้รับบริการมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะลดจำนวนนะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาโรงพยาบาล ลดความแออัดในโรงพยาบาลด้วยค่ะ แล้วแนวคิดในการนำอสมไรเดอร์เข้ามาใช้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงเนี่ยมีแนวคิดมาจากอะไรคะคุณหมอ
อ๋อตรงนี้นะคะตอนแรกเราคิดว่าถ้าเราผ่านอ่าเป็นของระบบไปรษณีย์หรือว่าระบบสื่อสารทั่วไปเนี่ยค่ะอาจจะติดขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วเราก็มีอสมที่เข้าใจพื้นที่อ่าแล้วก็ได้มีการดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วส่วนหนึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำร่องค่ะในเรื่องของใช้อสมที่มีอยู่ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะมาช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารกับผู้ป่วยน่าจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราได้มีโอกาสมาติดตามการทำงานของอสมไรเดอร์แบบใกล้ชิด ซึ่งรูปแบบการทำงานนั้นไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมาก แต่สิ่งสำคัญในเรื่องของการส่งยาให้กับผู้ป่วยคือ ผู้ส่งหรืออสมจะต้องตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของชื่อและนามสกุลผู้รับยาอย่างถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดตามมา
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ฟุกได้จำลองนะคะ เป็นพี่ๆอสมไรเดอร์นั่งรถมาด้วยมาดูการทำงานของพี่ๆอสมไรเดอร์นะคะ ขออนุญาตถามเลยว่าจุดเริ่มต้นในการมาทำงานอสมแล้วก็อสมไรเดอร์มาจากอะไรคะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นเราก็เป็นอสมอยู่แล้ว เป็นจิตอาสาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราได้ลงพื้นที่ เอ่อ เวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วย หรือว่าเราลงสำรวจในชุมชนของเรา สำรวจลูกน้ำยุงลาย เราก็เห็นผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียง
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคประจำตัว
อืม
ผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหา ก็อย่างกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงปัญหาที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เป็น สิ่งที่ดีค่ะ
ค่ะ
ที่ทางรัฐบาลท่านมีนโยบายก็คือบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยมีโครงการเป็นนวัตกรรมใหม่ให้มีอสมไรเดอร์ค่ะเป็นการนำส่งยามาให้ผู้ป่วยที่บ้านเพื่อความสะดวกและเข้าถึงบริการสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ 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 ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงนั่นเองนะคะได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราเข้ามาเป็นอสมไรเดอร์เนี่ย จะต้องมีการเข้ารับการอบรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอสมของเราก็จะมีคุณหมอจากทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงเชิญเข้าร่วมประชุมประประจำเดือนของอสมทุกเดือนอยู่แล้วเพื่อมาหาแนวทางร่วมกันการส่งยาแล้วก็ข้อมูลความในในชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะเข้ามา
ว่าว่า ว่าเขามี เอ่อ
ค่ะปัญหา
พื้นที่ตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างก็จะต้องสอบถามอสมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนอสมเองก็จะได้รับความรู้จากคุณหมอด้วย
ใช่ เราก็จะได้นำเสนอด้วยว่าบริบทบทบาทในชุมชนของเราตรงไหนที่เป็นต้องการความช่วยเหลือนะคะเราก็จะเสนอข้อมูลนี้เข้าไปให้ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็จะรับเรื่องเข้าไว้แล้วก็แล้วทีนี้ก็มีการนำเอายาออกมาแจกจ่ายนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวิธีการที่เราจะไป
ค่ะ
อ่า นำยามาแจกจ่ายให้กับประชาชน ต้องมีกระบวนการยังไงคะ
อ๋อก็มีนะคะคือทางเภสัชท่านก็จะอบรมเวลาจะจ่ายยาให้เราว่าผู้ป่วยโรคนี้ความดันโลหิตสูงเบาหวานรับประทานยังยายังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะกินยายังไงแล้วผลข้างเคียงยังไง
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็นำยาจากทาง
โรงพยาบาล
พี่ๆเภสัชทางโรงพยาบาลค่ะมาให้คนไข้
ค่ะ อืม
มาให้ผู้ป่วยแล้วเราก็จะถามว่าคุณยายชื่อคุณยายชื่อนี้กับจะตรงกับยาที่เรานำมาให้ไหม
ชื่อนี้นามสกุลนี้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะชื่อนี้นามสกุลนี้ตรงกับยาที่เราจะนำให้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านก็จะบอกว่าใช่เออเราก็จะจ่ายให้ท่านแล้วก็แนะนำวิธีการรับประทานยาแล้วก็ผลข้างเคียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แนะนำว่ายาตัวนี้ทานยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยหรือผู้ดูแลนะคะในการ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เข้าถึงการดูแลตัวเองนะคะเสร็จแล้วก็จะให้ความรู้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในการนำยามาส่งให้ผู้ป่วยถึงที่บ้าน
ค่ะ
ความประทับใจล่ะคะ ที่ได้เห็นเอ่อ
อ๋อ
การทำงานแบบนี้จากเพื่อนร่วมงานแล้วก็จากประชาชนด้วยค่ะ
ความประทับใจประทับใจมากเลยค่ะที่เราได้เข้ามาอยู่จุดนี้ได้ช่วยเหลือพวกท่านเพราะว่าพวกเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ไปไม่ได้แล้วก็ภูมิใจค่ะที่ได้มาอยู่เป็นจิตอาสาเป็นอสมแล้วก็ร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนที่ดูแลน้องค่ะประคับประคองบทดุจเหมือนญาติไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนของเราทุกคนมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคภัย
แอบได้ยินมาว่าการทำงานของพี่ๆเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะทำออกจากใจจริงๆเลยค่ะ
ผมมอบใจให้เลยอะ <laughs>
ค่ะ <laughs>
ภายหลังจากที่ได้มีการจัดตั้งโครงการอสมไรเดอร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ทำให้ประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องเดินทางเข้าไปรับยาในโรงพยาบาล ลดปัญหาความแออัดภายในโรงพยาบาล อีกทั้งยังลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับพวกเขาเหล่านี้อีกด้วย
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาติดตามการทำงานนะคะของพี่ๆอสมไรเดอร์แล้วก็อยู่กับบ้านที่พี่ๆอสมไรเดอร์นั้นมาทำการรับยาแทนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนเป็นผู้ดูแลคุณยายใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณยายป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นเป็นเบาหวานอย่างเดียวหรือว่ามีโรคอื่นด้วย
ก็ ม
มีแต่อันีเจ็บเหล็กนี่นะ
เจ็บขาคุณยายประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ใส่ค่ะใส่เหล็กค่ะ
จ้า
ค่ะก็ทำให้การเดินทางหรือว่าการไปโรงพยาบาลลำบากหน่อย
ลำบากค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ดูแลคุณยายยังไงบ้างคะ
ก็ให้ทานนมทาน อาหารตรงเวลา แล้วก็ทานยาที่อสม
ค่ะ
มาแนะนำเกี่ยวกับว่าต้องทานยายังไง
ค่ะ
เวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้ตรงเวลาค่ะ
แล้วคุณยายต้องเข้าไปหาคุณหมอเอ่อกี่ครั้งต่อเดือนคะหรือว่า
สามครั้งต่อเดือนค่ะ
สามครั้งต่อเดือน
ค่ะ
แล้วก็จะมีพี่ๆอสมไรเดอร์นะคะนำยากลับมาส่งให้กับคุณยายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางหรือว่าเสียเวลารอในโรงพยาบาลนานนะคะลดความแออัดของโรงพยาบาลแล้วก็ลดในเรื่องของการติดเชื้อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่ๆอสมเขา มาส่งเอ่อรับยาแทนเรา แล้วเอามาให้ที่นี่
ดีใจมากเลยค่ะทำให้
ชื่นใจแล้วค่ะ
อืม
เราสะดวกสบายขึ้น ทำให้เราแบบ
ให้เร็วเดี๋ยวลูกเดินแม่นะ
<laughs> น่ารักนะคะค่ะทำให้
อยากเล่นอ้อมบ้านนี่ดิ
อ๋อกว่าจะออกไปก็ลำบากใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่ๆอสมมาดูแลเราทุกขั้นตอน
ใน ค่ะ
ก่อนนะลูกเฮ็ดได้นะ
คุณหมอก็จะมาเจาะเลือดให้ที่บ้านค่ะ
หน้าบ้านเป็นหมด
ค่ะอ๋อคุณหมอจะมาหาที่บ้านด้วย
ลูกจ้า
ค่ะ มาหาที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะ
น่ารักมาก อสมก็จะมาแนะนำการรับประทานยา การให้ยาเป็นยังไง
ค่ะ
ตรงไหนเป็นผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จะทำหน้าที่
ค่ะ จะทำหน้าที่คือ สื่อสารให้เราเข้าใจ
ค่ะมาอธิบายเลยแหละว่า
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะอธิบายว่าต้องทำยังไง
อ่า รับยามาแทนแล้วก็มาอธิบายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอยากขาดแต่ผู้เดียวเนาะ
อืม ไม่เป็นไรนั่งเลยนั่งเลยนะคะทีนี้ก็พออสมมาแล้วเนี่ยอสมก็จะอธิบายนะคะให้ผู้ป่วย
เออ
ได้รับทราบก่อนว่าชื่ออะไร แล้วก็นามสกุลอะไรเพื่อเช็คความถูกต้องแล้วก็นำยาที่ได้รับมาจากเภสัชกรจากโรงพยาบาลนะคะมาให้กับผู้ป่วยถึงที่บ้านเลยอยากให้ผู้ดูแลคุณยายให้กำลังใจพี่ๆอสมหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอสมทุกคนค่ะ คือ เป็นคนดีมากๆในสังคม
ค่ะ
และให้ทำหน้าที่นี้ต่อไป
ค่ะ
ชาวบ้านจะได้
ได้รับความสะดวกสบายเนาะ
ค่ะ ได้รับความสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริบทนะคะที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย โดยการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามามีส่วนช่วยทำให้ประชาชนในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงนั้น ได้รับการบริการที่รวดเร็วทันใจและสะดวกสบายค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพแห่งความอบอุ่นนะคะ ที่เราได้เห็นการทำงานร่วมกันจากพี่ๆอสมและก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงค่ะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีความสะดวกสบายในการรักษามากขึ้นค่ะ และวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ยายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย